สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทำกินนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป อ่า เนื่องจากเราห่างหายการลงคลิปไปนานนะครับ วันนี้ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับโยเกิร์ตนะครับ เราจะทำโยเกิร์ตจากมะพร้าวอ่อนนะครับ พอดีเราได้มะพร้าวมาจากดำเนินนะครับ วันนี้ก็จะใช้มะพร้าวอ่อนสักสองลูกนะครับ นี่แกะเนื้อแล้ว แล้วก็แยกน้ำนะครับ นี่แล้วก็หัวเชื้อที่จะทำให้เป็นโยเกิร์ตก็คือ อ่า แป้งข้าวหมากครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้แป้งข้าวหมาก ส่วนผสมก็มีสามอย่างนะครับ มีข้าวหมาก เนื้อมะพร้าว น้ำมะพร้าว แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำกันดูนะครับว่าจะเป็นโยเกิร์ตจริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นพร้อมกันเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เนื้อลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวไปเลยนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยข้าวหมากนะครับ ใช้สักสี่ช้อนแล้วกันโอ้ทุกคนช้อนใหญ่ครับ ผมว่าเอาแค่สามช้อนก็พอ นี่ครับ ผมให้ดู แป้งข้าวหมาก เอ่อ เนื้อสวยมากครับ เห็นไหมเห็นไหม ก็ใส่ไปแล้วนะครับ สี่ช้อน เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันเลย ผมไม่ได้ใช้น้ำตาลอะไรเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นกันเลยนะครับปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ปั่นให้เป็นครีมเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเนื้อเนียนๆเหมือนโยเกิร์ตเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเทใส่โหลที่เตรียมไว้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโยเกิร์ตเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็เทใส่โหลแล้วก็ทิ้งไว้ อ่า หกชั่วโมงนะครับ พอหกชั่วโมงแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ หกชั่วโมงเราก็จะมาลองชิมโยเกิร์ตนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ผมจะลองชิมให้ดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เนื้อก็เป็นครีมเป็นโยเกิร์ตเลยครับ นี่ เห็นไหม หนืดๆ เดี๋ยวจะชิมเลยนะ นี่ครับ เนื้อ อืม เป็นโยเกิร์ตแบบ ออกเปรี้ยวหวาน หวานน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็เปรี้ยวแบบโยเกิร์ตนิดๆ อร่อยครับ สูตรนี้ทำได้ครับ อืม เป็นโยเกิร์ตจริงๆครับ เพราะว่าเราใช้หัวเชื้อจากแป้งข้าวหมากนะครับ ก็สำหรับคลิปโยเกิร์ตจากมะพร้าวอ่อนนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ก็ที่ผมลองทำเนี่ยสองลูกก็ได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ สามโถ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องเรามานะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อยากให้เราทำคลิปแนวไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ